สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์ตนิเคอินะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ท่านพิจารณาเนาะ เมื่อวานฮานอย VIP มาพี่น้องจริงครับ แต่ไม่ใช่พี่น้อง 48 ของเรา มันมาพี่น้อง 09 มันหลอกเรา โอเคครับฮานอย VIP สลบครับเมื่อวานนะ แต่วันนี้ขอแก้มือครับ เมื่อวานออก 109 ออกเรียง 109 37 อย่างผมไปดูสถิติมาล่าสุดที่มันเรียงมันออกเบิ้ลนะ มันตามเบิ้ลนะ แต่อีกตัวนึงผมก็ชอบศูนย์ผมก็ชอบ7 7ไอ้10แต้มมันตามศูนย์นะ โอเคครับ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้าผิดพลาดประการใด อีกใจนึงผมอยากวางเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็คือเล่น 00 ถึง 99 แล้วก็ตอง 00 ถึงตอง 9 แต่ผมชอบอีกสูตรคือ 05 ครับ ผมว่า0น่าจะมา ชอบ0ครับ การเบิ้ลไว้ก่อน 00 55 01 ครับ 06 ครับ เพราะว่าไอ้05 ก่อนครับ เพราะว่า 6 มันหายไปนานเหมือนกันนะ 05 06 น่าจะมาบ้าง 06 นะ 09 มาแล้วมาอีกได้นะ อย่าทิ้งนะ 09 มาแล้วมาอีกได้นะ 10 แต้ม 73 โอเค 08 09 ครับ แล้วก็ ไม่เอาแค่นี้พอละวันนี้หลายหางมากเปลืองตังค์ หลักร้อยใส่5โอกาสที่มันจะเบิ้ล โอกาสที่เบิ้ลสูงมากครับ แทบจะ เบิ้ลผมว่า 50-50 เลยเบิ้ลกับศูนย์เนี่ยมาเนี่ย 50-50 เลย ถ้าเบิ้ลมาก็ถือว่าผมฟันผิดแล้วครับถ้าเบิ้ลมาถือว่าผมฟันผิด เพราะหลังจากที่ผมไปดูมามันครั้งที่รอบก่อนมันเรียงอะเรียง89อะไรนะ908แล้วมันตามเบิ้ลเลยอะ ที่ตามเบิ้ลรอบที่แล้วนะที่ตามเบิ้ล4462อะ ไม่แน่มันอาจจะเบิ้ลไม่แน่อาจจะเบิ้ลแต่ไม่เป็นไรครับขารูดเขาวิ่งจากศูนย์นะครับขารูดจะเขาวิ่งจากศูนย์ถ้าละคนวางไม่มั่นใจคนตามไม่มั่นใจได้ไงใช่ไหมโอเคครับฟันศูนย์นะครับ เจาะ01 05 06 08 09นะครับและเบิ้ล0055นะครับ ขอให้รวยฮานอย VIP ครับขอให้แก้มือได้แต่จริงๆถ้าใครเล่นวันตั้งแต่วันนี้นะตั้งแต่ใครเล่นตั้งแต่เมื่อวานนะ ลาวก็ลาวสตาร์มา ลาวสตาร์มาฮานอยปกติมาฮานอยพิเศษมา เลมาโอ้โหแค่นี้ก็ได้กำไรแล้วฮานอย VIP ไม่ต้องไปเล่นมันได้พูดถึง <laughs> โอเคครับขอให้รวยฮานอย VIP ครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับขอให้รวยฮานอย VIP ครับจากช่องอาร์นิเคอีครับ